สวัสดีครับ ร้านชัยรัตน์ออโต้ทับคอครับ วันนี้เรามาพบกับ รถยนต์ เจ็ด ที่นั่งหรือรถ พี พี วี ของค่าย Mitsubishi กันบ้างนะครับสำหรับ Mitsubishi คันนี้คือ Mitsubishi Pajero Sport นะครับ เครื่อง สองพันห้า ตัว โฟร์ วิน นั่นเองหรือว่า สี่คูณสี่ นั่นเอง เป็นรถที่โด่งดังมากครับ และที่สำคัญเลยเครื่องยนต์ตัวนี้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด แรงม้าครับ เพียงพอต่อการใช้งานอย่างแน่นอนสำหรับท่านผู้ชมที่กำลังเล็งเห็นมองหารถ เจ็ด ที่นั่งไว้ใช้งาน หนึ่ง คันนะครับ ราคามิตรภาพที่สุดนะครับ ต้องแนะนำสำหรับ Pajero Sport คันนี้เลยครับสำหรับ Pajero Sport คันนี้ราคาอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นครับ เดี๋ยวเรามาเจาะลึกสภาพกันครับสำหรับรถครอบครัวผู้บริโภค หรือว่าท่านผู้ชมที่กำลังมองหา เจ็ด ที่นั่งไว้รับส่งลูกนะครับ ไปโรงเรียนหรือไว้ไปเที่ยวปิดเทอมนะครับ ใกล้จะปิดเทอมแล้วนะครับผมกำลังมองหารถยนต์ไว้พาลูกๆไปปิดเทอมนะครับ ไปเที่ยวปิดเทอมไปเที่ยวทะเลกันสักครั้งหนึ่งนะครับ หรือว่าเที่ยวภูเขานะครับ ขึ้นเขาได้นะครับ ไปทะเลได้นะครับ ไปได้ทุกที่ที่เราอยากจะไปเลยครับ คันนี้รถคันนี้คุ้มบาททุกสตางค์กับทุกท่านที่กำลังเล็งเห็นมองหารถยนต์คุณภาพจากร้านชัยรัตน์ออโต้นะครับ มาเรามาดูกันก่อนนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับผมนี่ครับมาดูกันที่ไฟหน้านะครับ ที่บอกได้เลยว่าถ้าเป็น Mitsubishi ตัว Pajero Sport ตัวท็อปที่สุดนั้นนะครับ ไฟหน้าเนี่ยจะให้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาแล้วนะครับผมตัวนี้ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับจดทะเบียนปี สองพันสิบสอง ก็จริงนะครับ ย้อนกลับไปนะครับ ตอนนี้ปี สองพันยี่สิบห้า ตัวนี้ร่วมๆ สิบ ปี แต่เป็นออปชั่น สิบ ปีที่เริ่มมี ให้เห็นสำหรับไฟหน้าโปรเจคเตอร์กันแล้วนะครับผมระบบ central lock เนี่ยมีให้นะครับกุญแจรีโมทนะครับมีให้นะครับ แต่ออปชันยังไปไม่ถึงในระบบของกดในออปชันกดสตาร์ทหรือว่า push start engine start นั้นจะเป็นตัวถัดจากตัวนี้ไปหรือว่าเป็นตัวรุ่น อันนี้ถ้าพูดถึงก็คือเป็นพ่อนะครับของ Pajero Sport แล้วก็จะมี Pajero Sport ที่เป็น All New นะครับตัวนั้นจะเป็นระบบกด start ตัวนั้นผมว่าเป็นลูกนะครับ ก็อธิบายกันแบบให้เข้าใจกันง่าย ๆนะครับ แต่ที่สำคัญแล้วนะครับ เราจะต้องมาเจาะลึกกันในส่วนของปี สองพันสิบเอ็ด นั้นนะครับ เราจะเอามาเปรียบเทียบกับปี สองพันยี่สิบห้า ในออปชันต่างๆ นั้นเอามาเปรียบเทียบด้วยกันไม่ได้จริงๆนะครับผม ผมบอกไว้ในหลายคลิปเลยนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่กำลังต้องการจะเปรียบเทียบ เราต้องเปรียบเทียบในรถปีปัจจุบันกับปีรถที่ว่าทางร้านชัยรัตน์รีวิวนั้น เราเอาออปชันของปีปัจจุบันมาเปรียบเทียบนี่ แล้วตัวนี้นะครับให้ไฟตัดหมอกมาให้จากโรงงานเป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับเนี่ยครับสภาพสวยๆนะครับรถมือสองหรือว่ารถร้านชัยรัตน์ออโต้ทับคอของเรานะครับผมเนี่ยครับแล้วสีเนี้ยบอกได้เลยว่าต้องเป็นแบรนด์นี้เท่านั้นนะมิตซูเท่านั้นนะครับถึงจะทำสีน้ำตาลเนี่ยดูมีเสน่ห์ที่สุดเลยเพราะว่าผมบอกเลยผมบอกได้เลยว่าเขาเป็น เจ้าแรกเลยนะที่นำสีน้ำตาลโอวัลตินแบบนี้มาอยู่ในรถเจ็ดที่นั่งนะครับสวยงามมากเลยนะครับตัวนี้มีเป็นล้อแม็กของเดิมคู่ตัวเลยนะครับติดตั้งมาให้จากโรงงานเลยนะครับผมแถมด้วยนะครับรถรุ่นนี้ใช้ยางขอบสิบเจ็ดนะครับ สองหกห้า หกห้า อาร์ หนึ่งเจ็ด นะครับผมเป็นยางยี่ห้อดังเลยครับใช้ได้อีกยาวๆเลยนะครับผมมีบันไดนะครับอยู่ครบหมดนะครับบันไดสำหรับขึ้นรถนะครับแต่เจ้าของเดิมคันนี้นะครับมีการติดตั้งในส่วนของ มีการติดตั้งแหลกหลังคามาให้นะครับด้วยนะครับมีการติดตั้งแหลกหลังคามาให้พร้อมเลยนะครับเอาไว้มัดของนะครับต่างๆนะครับไว้ใช้งานได้อีกยาวๆเลยครับเจ็ดที่นั่งก็ต้องมีออปชั่นแบบครบๆนะเครื่อง สองพันห้าร้อย ก็จริงนะครับแต่ สองพันห้าร้อย โฟร์วินนั้นมีไว้ใช้ยังดีกว่า จำเป็นที่จะต้องใช้แล้วไม่มีนะครับผมราคาเราขาย สามแสนสี่หมื่นห้าพัน เท่านั้นนะครับสำหรับรถบ้านสภาพสวยๆแบบนี้ร้านชัยรัตน์ออโต้ทับเคาะมีไว้ให้บริการเลยครับผมคันนี้ยังสามารถจัดสัญญาได้อยู่นะครับผมจัดสัญญาได้น้อยปีนะครับการจัดสัญญายอดจัดนั้นจะมากจะน้อยนะครับขึ้นอยู่กับประวัติเครดิตของท่านนะครับนี่ครับสวยมากเลยครับ Pajero Sport คันนี้นะครับผมตัวนี้ท็อปที่สุดเลยครับของ Pajero แล้วสำหรับปี สองพันสิบเอ็ด นะตัวนี้ท็อปสุดแล้วครับนี่ครับรถสวยๆเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะ นี่ครับนี่ภายในเนี่ยเป็นพวงมาลัย multifunction แล้วนะครับแล้วระบบเกียร์ Tiptronic เนี่ยมีให้ครบเลยนะครับอยู่ที่พวงมาลัยเลยนะครับนี่แล้วที่สำคัญเลยเนี่ย รถ สองเกียร์นะครับผมมีเป็นรถระบบเกียร์ออโต้นะครับแต่ท่านผู้ชมเห็นไหมตัวนี้ที่เป็นเกียร์ธรรมดาเนี่ยสำหรับ โฟร์วินนะสำหรับไว้เข้า โฟร์วินเลยนะครับผมมีระบบ โฟร์วินมาให้ด้วยนะครับผมที่สำคัญเลยเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะเกือบลืมไปเลยนะครับแผงประตูเนี่ยเดิมๆเลยนะครับเนี่ย นี่ครับสติกเกอร์แผงประตูยังอยู่ครบหมดเลยนะครับและที่สำคัญครับของ Pajero Sport เนี่ยต้องบอกได้เลยว่าปี สองพันสิบเอ็ด ก็จริงนะครับเบาะปรับไฟฟ้าทั้งสองข้างนะแตกต่างกันกับแบรนด์คู่แข่งที่เป็นคู่แข่งสำคัญของ Mitsubishi มากเลยนะครับเพราะว่า ฝั่งคนนั่งเนี่ยยังปรับมืออยู่เลย <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรนะนี่ ระบบปรับไฟฟ้านะครับผมไหน กระจกปรับไฟฟ้าพับได้นะครับแล้วก็ปรับไฟฟ้าให้เหมาะสมกับการใช้งานของเราได้เลยนะครับผมนี่ฮะ ภาพสวยๆเลยเกือบลืมไปเลยนี่ครับมาดูเบาะกันนะครับ นี่ครับเบาะเดิมๆนะครับไม่มีการฉีกขาดชำรุดแต่อย่างใดเลย เบาะเดิมเลยนะครับผมนี่นี่นี่มาดูผ้าหลังคานะ ขออนุญาตปรับแสงนะครับ นี่ ผ้าหลังคาครับไม่มีการฉีกขาดชำรุดแต่อย่างใดเลยผ้าหลังคาสวยๆเลยแถมมีจอทีวีให้ลูกๆนะครับดู การ์ตูนด้วยนะครับผมผมเป็นรถที่เหมาะสำหรับการเดินทางอย่างยิ่งเลยครับสำหรับคันนี้ มาเรามาดูกันที่เรือนไมล์กันนะครับ นี่ครับมาดูที่เรือนไมล์คันนี้เลยเรือนไมล์คันนี้ หนึ่งแสนหกหมื่น กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองวิ่งน้อยมากเลยนะครับแผงคอนโซลแบบเดิมๆเลยนี่ครับ สวยงามจริงๆครับสำหรับ Mitsubishi Pajero Sport คันนี้ระบบแอร์เป็นระบบแอร์อ่าดิจิตอลหรือว่า automatic นะครับ นี่ครับ นี่ครับ สวยจริงๆเลย อ่าเดี๋ยวไปดูกันที่ตอนหลังกันต่อนะครับ ที่นั่งทางด้านตอนหลังก็บอกว่าเป็นรถเจ็ดที่นั่งจริงๆก็ต้อง ที่นั่งเจ็ดคนใช่ไหมครับนี่ นี่ครับ อันนี้ผมตั้งใจพับไว้นะเพื่อจะได้ไม่เสียเวลานะครับเวลาปรับสำหรับผู้ที่จะนั่งทางด้านตอนหลังเนี่ยตอนที่สามเนี่ยครับก็สะดวกสบายมากครับ ปรับพับได้นะครับปรับได้ทั้งสองฝั่งเลยนะกระดกได้ทั้งสองฝั่งเลยสำหรับใส่อุปกรณ์ต่างๆที่ว่ายาวกว่าตัวรถเนี่ยคันนี้ไม่ต้องห่วงเลยครับเพราะสามารถพับที่นั่งสำหรับตอนที่สองได้นะครับแล้วก็ตอนที่สามเนี่ยสามารถพับได้เช่นกันเลยแล้วก็มีแอร์ข้างด้วยนี่ครับ แอร์ข้างมีให้ครบเลยนะครับผมเบาะเป็นเบาะหนังนะสีเบจเลยครับ สีเบจสวยงามเลยนะครับสำหรับคันนี้ เวลาเราจะพับเก็บก็ง่ายนะครับนี่ครับเราก็แค่ พับ นี่ฮะ ตรงนี้มาปึ๊บ แล้วก็พับเก็บแค่นั้นเองครับนี่ ปรับขึ้นลงอะไรสะดวกสบายเลยนะครับ นี่ นี่ฮะ สวยงามเหมือนเดิมเลยนะครับอันนี้ตั้งใจนะตั้งใจโชว์ <laughs> นี่มาดูผ้าหลังคาอีกทีเมื่อกี้อาจจะไม่ชัดนะครับเนี่ยผ้าหลังคาสวยๆเลยครับรถชัยรัตน์ ออโต้ของเรานะครับสภาพดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับไว้ใช้งานต่างๆใช้งานได้อย่างสบายใจเลยครับผม ฝากร้านนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่กำลังมองหารถ พี พี วี หรือรถยนต์เจ็ดที่นั่งนะครับเครื่องดีเซลคันนี้นะครับ ย้ำอีกที Mitsubishi Pajero Sport เครื่อง สองจุดห้า โฟร์ วิน นะครับปี สองพันสิบเอ็ด จดทะเบียนปี สองพันสิบสอง นะครับ คันนี้เสนอขายในราคา สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท สามารถจัดสัญญาได้นะครับอาจจะอยู่น้อยปีนะครับป- ประวัติเครดิตของเราสำคัญครับณตอนนี้นะครับ ประวัติเครดิตหรือว่ายอดจัดจะได้มากจะได้น้อยนะครับ เงินดาวของเราจะใช้เงินดาวมากหรือจะใช้เงินดาวน้อยขึ้นอยู่กับประวัติเครดิตและอาชีพณตอนนี้นะครับผมดูกันอีกทีนะครับร้านของเราอยู่ที่อำเภอทับคล้อจังหวัดพิจิตรนะครับเรามีสาขาเดียวนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่อยู่ไกลนะครับกำลังมองหารถยนต์เจ็ดที่นั่งรถมือสองรถบ้านแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับกำลังมองหาอยู่นะครับพิมพ์ Google Map นะครับ บริษัทชัยรัตน์ออโต้จำกัดนะครับแผนที่นำทางถึงหน้าร้านเราเลยครับพิมพ์ในแอปพลิเคชัน Google นะครับขอลาไปก่อนพร้อมกับ Mitsubishi Pajero Sport สี่ ดับเบิลยู ดี ขับเคลื่อนสี่ล้อคันนี้นะครับสวัสดีครับ